ว่าวิเคราะห์พิจารณาดูว่า lub twg yuav muaj คำใบ้ na hauv no. สีเทานะ สีเทานะ โอเค มาเลย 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 โอเค พร้อมนะ พร้อมนะ พี่เก่งจัดการเลย Puas muaj, puas muaj มีคำใบ้ไหม
ไม่มี
ไม่มี เอาลูกต่อไป
ไป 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 เอาอันต่อไป เออ ลูก อันไหน
สีแดงนะ โอเค
เอา มีไหม
Tsis muaj tsi li.
มาแล้ว
Muaj kuv xaiv คำใบ้ zoo hauv. Lub twg? สีหน้า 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 mas los pib pib los pib pib.
หนึ่ง สอง
Tso lub lawm, peb lub os. Puas muaj, puas muaj? Peb lub kuj tsis muaj li. Lub tom paj nrhiav lub, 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 lub ko.
Lub loj loj thiaj muaj lawm.
Lub ko mas ntshiab mas lub ko xyov na, lub no peb. Ok, mas mas lawm mas. Tsis muaj li. Lub xub thaiv lawm. Puas muaj? Lub ko los? Tsis muaj. Muaj kab. Muaj kawg, pib keeb tshuav lub xub thaiv lawm. Tsis muaj nej dua mus แช่น้ำ lawm. Puas pom? Tsis pom, tsis pom mas mus tsau dej rau. ครับ น้ำลายก็เกิดหายไปรับไป มาพี่เก่งลงเลย ลงเลย
ลงเลย นั่งเลย
แช่น้ำนานๆ ไหม อยากแช่น้ำนานๆ ไหม อยากแช่น้ำนานๆ
วิญญาณจิต วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์
Koj txhob hais os, koj txhob hais na, koj hais mas tsis tau na. Daus xwb os. Ob tug ni na. Ok, txhob hais na. Ok, ib, ib, ob, peb.
E
O
O
B
B
เรา
O
G
E
โจ
O
ยา ยี
จัว
จัว
ผมว่ากัน
อะไรนี่ได้แต่ขา
ไก่
อ่ะจับ จับ ยกมือ
ไก่
โอเค ตอบทุกคนเลยอ่ะ
ไก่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 
ไก่
ไก่ไก่เลย
ไก่
ไม่ก็ไก่กุ๊กไก่
ไก่ ไก่
นก
นก
นก ไม่ถูก
เอาละ
เป็ดเหรอ
ไม่ถูกสักคนอ่ะ
เป็ดเหรอ
คราวนี้เมื่อกี้มีคนตอบว่านก ก็ตอบนกไปอ่ะ มุ้ยตัวไม่เมตัวหนึ่ง ตอบถูกครึ่งหนึ่ง
ตอบถูกครึ่งหนึ่ง
แต่นกอะไร มุ้ยตัวไม่เมตัวเหนือ
นกกระจอกเทศ
ใครจะตอบจับหู
นกเขียวเหรอ
ยกมือ ตอบ
นกแสก
นกอะไร
นกแสกหรือเปล่า
ไม่ถูก นกอะไร
นกเกี้ยว
นกแก้วไม่ถูก
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศไม่ถูก นกอะไร
นกอินทรี
ไม่ถูก
นกเขียวอ่ะ
เดี๋ยวคุณครูใบ้เพิ่ม นกตัวนี้เนี่ย สวยงาม
นกพูดได้
อะไร นกอะไร นกอะไร
นกยุง
นกยุงถูกต้องเอาขนมไปเลย
แต่พอใจก็เก่งนะวาดสองขาได้อ่ะ เออ พอใจเก่งจัง
ตัวต่อไป ตัวต่อไป
ไม่ร้องไม่ร้อง
ทางตัน
ค่อยๆลง อ้าวมีต้นไม้ด้วยนี่ ต้นไม้มันงอกออกมาจากไหนเนี่ย ทางนี้ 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 ระวังนะลงนะ ระวังนะ ระวังตก ระวังตก หยุด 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 มาค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง ใช่ทางไปหรือเปล่า ค่อยๆไปทางสูง มีต้นไม้นะ ระวังนะ ชนกับต้นไม้นะ
อ้าว ถูกไหม ชนต้นไม้
<laughs>
อ่ะ ข้างนอกมาหมังไกนะ เดี๋ยวต้นๆ นี่
ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง <laughs> ทำไมต้องถือขนม ทำกิจกรรมด้วยเหรอ
เฮ้ย ชนต้นไม้นะเปล่า มามานะ มามาเนอะ อ่ะ เรามาหมังไก มาหมังไก
เขาตื่นหรอ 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 เห็นตัวเพื่อนนะ ตัวเพื่อนนะ เขาตื่น
<laughs>
ช่วยกันสิ เขาตื่น ตัวเพื่อน ตรงนี้ไหนน้อง ไหนน้อง เออ จับตรงนี้
สงสารมากเลยอ่ะ
ขนมเยอะ
เออ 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 ตรงนั้น ตรงนั้น ไป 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 ไป
ตัว ตัว ตัว
เดินไปเลย เดินไปเลย เดินไป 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 เดินไป
จับเชือกก่อนลูก จับเชือกก่อน
ถือกับการแกล้งเด็กอะ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ของไอ้นี่นี่มันแน่นอยู่แล้วใช่ไหม เออ มันนี่ก็น่าจะเป็นของสุดอะเนาะ เปลี่ยนตัวตะหัว เอากลับไปเลย ดึงกลับตะอู้เลย โอ้ย ละตะ ละตะ ละเป๊ะ
ละตะเนาะ ละตะ
โอ้ย จีละเป๊ะ ละตะอู้ ละตะอู้ อ่ะ ปี้กว่าหูสิ
ไม่ ไม่ ไปเนาะ ไปเนาะปี้ ละ ละ ละตะเนาะ
อ่ะ ปี้ ละตะปี้ เอา เกะเกะนะ เกะเกะ
เออ ละตะปี้ ละตะปี้ มามาละ เออ เจ้าเลย อย่าเสือ มามาเสือ เออ เจ้าหัวตื้อ เจ้าหัวตื้อ ปอปอเจ้าหัวละ เออ เจ้าตื้อ เจ้าหัวนะนะ โอ้ จองตรงตรงอ่ะ สวยๆ ใช่ไหม อ่า หัวตื้อ หัวตื้อ อ่า หัวตื้อ เดี๋ยวมามาโตนะ ตรงตรงนะ